เปิดความหมายดอกโบตั๋นพ่อน็อตให้แม่ชม ลึกซึ้งกินใจมาก อินสตาแกรมของ เฟี้ยต เก็ตทาว่า สไตลิสต์ด้านดอกไม้ได้ออกมาให้ข้อมูลช่อดอกไม้แสนสวยที่พ่อน็อตวิศรุตนั้นมอบให้กับภรรยาชมพู่อารยาเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุ 42 ปีนั้นคือดอกโบตั๋น หรือดอกพีโอนี พีโอนีสีชมพูช่อโตจากเนเธอร์แลนด์ ขอบคุณคุณน็อตวิศรุตที่ไว้วางใจในการมีอุปการะคุณต่อแบรนด์gettavaเสมอนะครับ ซึ่งดอกโบตั๋นหรือดอกพีโอนีเป็นราชาของดอกไม้ที่สื่อความหมายถึงความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความซื่อสัตย์ ความมีโชคลาภ และดอกไม้มงคลของประเทศจีน ยังหมายถึงความสวยงามของผู้หญิง และในด้านความรักสื่อถึงความรักใคร่ของหนุ่มสาวและความสุข และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ